สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับเหรียญไข่นะคะ แบบปิดหลังนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใบนี้เนี่ยเป็นงานร้านดังด้วยนะคะ อาจจะไม่เห็นนะคะ พอดีว่ามันมีการขีดฆ่าชื่อเกิดขึ้นนะคะ ก็ใบนี้นะคะก็เป็นงานของร้านเจริญศิลป์นั่นเองนะคะ อาจจะเห็นเป็นรางๆนะคะ เจริญศิลป์นะคะ แล้วก็ นี่เป็นแบบปิดหลังด้วยงานดีสภาพดีด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ ก็เริ่มจากด้านบนนะคะ ด้านบนเป็นยกซุ้มหัวสิงนะคะ แล้วก็ขอบข้างต่างๆนะคะ ก็สภาพยังดีอยู่เลยนะคะ แล้วเป็นงานร้านดังด้วยทองก็ดีนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบปิดหลังก็เหมาะสมกับการรองยางขึ้นหน้าพลาสติกนะคะ หรือบางท่านเนี่ยก็อาจจะเพราะถ้ามีพื้นที่เหลือก็สามารถเป็นเหมือนกับว่าเลี่ยมกันน้ำก็ได้เช่นกันนะคะนี่ แล้วด้านข้างของเขานั้นก็ปิดสนิทดีนะคะ และแกะลายเนียนๆสวยๆเลยนะคะ นี่โอ้โห พริ้วมากลายเป็นพริ้วมากเป็นสมกับงานร้านดัง ลายมันแบบดูอ่อนช้อย ไม่ได้ใช้คำนี้นานแล้วนะคะ อ่อนช้อย <laughs> นะคะอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แล้วก็ เป็นลายแกะลายกระหนกเดียวกัน ลายกระหนกยาวๆแบบนี้ไปเลยนะคะ Zoom in detail นะคะ background ด้านหลังก็เป็นเส้นเล็กๆ อย่างนี้นะคะ แล้วลิ้นของตลับใบนี้ก็ยาวด้วยนะคะ คือปกติเราก็จะเห็นว่ามันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ เส้นแบ่ง แต่ว่าใบนี้ก็จะมาอยู่ด้านหลังๆของตลับหน่อย ก็คือจะลิ้นจะยาวนะคะ เดี๋ยวคินเพิ่ม background ด้านหลังแป๊บนึงเพื่อให้มันโฟกัสได้ง่ายขึ้น นะคะ ชึบ แล้วก็ด้านล่างของตลับนะคะ บานพับต่างๆใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนห่วงนะคะ ห่วงก็ยังอยู่ในสภาพดีนะคะ เหมือนเจ้าของแบบนอนเซฟเลยก็ว่าได้นะคะ นี่ แล้วด้านหลังของตลับนะคะ ก็เป็นแกะลายพระพิฆเนศนะคะ คือใบนี้เนี่ยแกะลายเนียนๆสวยๆเลย แล้วก็แสง เส้นรัศมีนะคะ อันนี้เป็นเพิ่งรู้คำศัพท์ใหม่จากลูกค้านะคะ ลูกค้าเรียกว่าเส้นรัศมี คินก็make sense นะคะ เส้นรัศมี เราเรียกว่าเส้นแสงสาดมานานมาก เส้นรัศมีนะคะ ก็สวยงาม อย่างนี้นะคะ แล้วก็แกะลายเป็นพระพิฆเนศที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็เป็นดีเทลแบบ ที่เป็นแกะลายสวยๆ นี่ คือมีความแบบอ่อนช้อยนะคะใบนี้ แกะลายดูแบบทั้งเส้นลายกระหนกเอยต่างๆนะคะ ลายแกะลายพระพิฆเนศเอย กระหนกด้านข้างสวยงามนะคะ แล้วก็เปิดด้านในชมกันดีกว่านะคะ ก็ ชึบนี่นะคะ บานพับใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ คือใบนี้หน่วงมือ ทองเน้นๆนะคะ ขนาดของใบนี้นะคะ ความกว้างด้านในของตลับนะคะ จะอยู่ที่ ชึบ ความกว้างด้านในของตลับจะอยู่ที่ 2.5 เซนนะคะ ส่วนความสูงของตลับด้านในนะคะ จะอยู่ที่ 3.6 เซนนั่นเองนะคะ แล้วก็ปึ๊บ นี่ มีเสียงกึบ มีเสียงกึบนะคะ ปิดสนิทดีนะคะ แล้วก็ความกว้างที่หน้าจอของตลับนะคะ อยู่ที่ 2.25 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของตลับนะคะ อยู่ที่ 3 เซนนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเผื่อว่าท่านไหนนะคะ มีพระใส่ได้นะคะ ใบนี้เป็นงานร้านเจริญศิลป์ด้วยนะคะ งานดีสภาพดีทองดีนะคะ Triple D นะคะ แล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ 23.37 กรัมนะคะ คือใบไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าทองเน้นๆ เป็นแบบปิดหลังนะคะ ก็ได้ทั้งรองยางขึ้นหน้าพลาสติก หรือจะเลี่ยมกันน้ำก็ได้นะคะ ข้อดีของรองยางก็คือเหรียญบางตัว เหรียญบางรุ่นเนี่ย ก็เรียกได้ว่า ก็เขาต้องดูตัวตัดนะคะ เราก็จะได้แบบสามารถแกะออกมาส่องตัวตัดได้ตลอดเวลานะคะ ไว้ศึกษาอะไรต่างๆ นั่นเองนะคะ ไว้เทียบตัวตัดได้นะคะ จะได้หรือจะเลี่ยมกันน้ำก็ได้นะคะสำหรับเหรียญที่มีพื้นที่พอนะคะ ก็ เรียกว่าแล้วแต่ การใช้งานได้เลยนะคะ ก็สะดวกงานดีด้วยนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทาง LINE @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยค่ะ หรือว่าท่านไหนอยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ก็ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะเผื่อท่านไหนอยากมาลองตลับมาแบ่งปันมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเคนนิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เคนนิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ